เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านครับ วันนี้หลวงปู่เข้ามาร่วมงานกับพระอาจารย์ที่วัดพระธาตุบ่อส้มตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง เดี๋ยวก็จะให้กับพระอาจารย์ได้พูดคุยกับศรัทธาสาธุชนที่ได้รับชมนะ ขอเชิญครับ กราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
ในวันนี้ก็เป็นงานของท่านผู้ว่า ท่านรองผู้ว่า จงรักกันเพชร ได้มาช่วยซ่อมแซมกุฏิที่น้ำท่วมนะ แล้วก็บูรณะขึ้นมาใหม่ แล้วก็ไฟฟ้าแสงอาทิตย์ พลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อให้เกิดความเย็นนะ แล้วก็หลายอย่างนะ ก็กำลังปรุงแก้ไข บูรณะปรับปรุงนะ ก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มาสร้างบุญด้วยกันนะ กับท่านหลวงพี่ก็ดี พระศรัทธา FC ทุกท่านก็ดี ก็ขออำนวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ มีโอกาสเข้ามาปฏิบัติบูชา เจริญภาวนารักษาศีล และสร้างทานกันได้นะ ก็ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขนะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังความปรารถนา มีความสุขตลอดปีและตลอดไป สาธุ สาธุ
สาธุครับ เดี๋ยวหลวงปู่จะพาทุกท่านเข้าไปชมบริเวณวัดเนาะ บริเวณวัดเป็นวัดธรรมชาติอยู่ในท่ามกลางต้นไม้ ท่ามกลางธรรมชาติสวยงาม และยังนอกจากนี้ก็ยังมีพระเจดีย์อยู่กลางน้ำ เดี๋ยวพาไปชมกันเนาะ เจดีย์ลอยน้ำเนาะ เจดีย์ลอยน้ำอยู่กลางแม่น้ำวังเลยครับ เราไปดูไปชมกันนะครับ ครับ ตอนนี้คณะศรัทธาสาธุชนที่มาร่วมบุญกันเนาะ กำลังปักต้นเงิน จะร่วมทำบุญผ้าป่าในวันนี้ครับ ครับ หลวงพ่อพระอาจารย์บุญยสิทธิ์ สิทธิจิตโต ก็เป็นวัดที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติสวยงามครับ ร่มเย็น วัดพระธาตุบ่อส้ม มีพระเจดีย์ลอยน้ำ เดี๋ยวกำลังจะเดินไปที่พระเจดีย์นะครับ ครับ นี่ก็มีพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ด้านในนู้นเป็นเจดีย์ลอยน้ำนะ ช่วงนี้หน้าน้ำ น้ำไม่มากเท่าไหร่ก็ เดี๋ยวมีสะพานเดินเข้าไปครับ สะพานเดินเข้าไปยังพระเจดีย์ลอยน้ำ ถ้าน้ำมากเจดีย์นี้ก็จะลอยขึ้นมาสูงขึ้น ถ้าน้ำน้อย เจดีย์ก็ลดลงไปตามน้ำนะ เพราะอยู่บนผิวน้ำ บนผิวน้ำ ลอยอยู่บนผิวน้ำ ก็ขึ้นลงสูงต่ำตาม <laughs> ปริมาณน้ำที่ในแม่น้ำครับ ทีนี้จะมีสะพานเดินเข้าไปทีนี้เนาะ สะพานนี้ตอนนี้ก็กำลังจะมีงานบุญผ้าป่าที่จะมาช่วยกันเสริมสร้างซ่อมแซมตรงนี้นะ จะให้แข็งแรงเพื่อต้อนรับคณะศรัทธาสาธุชนที่จะเข้ามากราบไหว้พระในพระเจดีย์ได้เดินอย่างปลอดภัยนะ สะดวกและปลอดภัย ในทุกๆ ปีก็จะมีคณะศรัทธาสาธุชนเข้ามากันเนาะ มากราบไหว้พระกันอยู่เรื่อยๆ เนาะ ปีนี้ก็กำลังเริ่มมีตั้งแต่เมื่อวานมาแล้ว เมื่อวานมีกฐิน วันที่ 11 มีกฐิน วันที่ 12 มีคณะผ้าป่า จากท่านผู้ว่าและรองผู้ว่ามาร่วมถวายผ้าป่านะ ณ จุดนี้ <laughs> จะพาทุกท่านเข้าไปชม แต่ปรากฏว่าน้ำลงไปแล้ว ไม่สามารถเดินเข้าไปได้เนาะ ก็คงจะได้ดูได้ชมไว้ประมาณแค่ตรงนี้ก่อน กำลังจะมีการบูรณะซ่อมแซมอยู่เนาะ สะพานที่จะลงไปยังพระเจดีย์ ตอนนี้ต้องเอาสะพานโน้นดึงขึ้นมาเชื่อมต่อตรงนี้ครับ อันนี้เป็นแม่น้ำวัง แม่วังไหลลงไปนู้น ทางใต้นู้นเป็นทิศใต้เป็นเขื่อนกิ่วลม ขึ้นไปทางเหนือโน้นเป็นพุทธสถานวัดโป่งชัย ทางนู้นนะ พุทธสถานวัดโป่งชัย แล้วก็ไปอำเภอแจ้ห่ม ไปเขื่อนกิ่วคอหมาด้านโน้นนะครับ ครับ สำหรับท่านสาธุชนท่านใดเนาะ ได้ขึ้นมาทางภาคเหนือก็ขึ้นมากราบไหว้พระกันได้เนาะ ที่วัดโป่งชัย ที่อยู่ด้าน ถึงวัดโป่งชัยก่อน ถึงวัดโป่งชัยแล้วก็มาถึงวัดสาแพะ แล้วก็เข้ามาถึงวัดพระธาตุบ่อส้มแห่งนี้นะ ก็ขอเชิญทุกท่านเนาะ เข้ามากราบไหว้พระกัน และได้เที่ยวชมธรรมชาติ หรือว่ามาปฏิบัติจิตภาวนาก็ได้ ก็ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลายจงเป็นพลปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง